ครั้งแรก ที่เจอสสสเนี่ย เจอคุณฮาริสเนี่ยคนแรก แล้วก็ไม่ได้คิดฝันว่าจะไกลถึงขนาดนี้ เพราะเราเจอหลายหน่วยงานที่มาลักษณะเช่นนี้ แล้วก็ดับไป ตอนแรกก็นอนคิดว่า มันใช่หรือไม่ เพราะคิดไปยังทุกแคมปัสของเรา และมหาลัยเราเป็นมหาลัยที่มีกรรมมากที่สุด มีครบทุกกรรม แต่ละกรรมของเราเนี่ยเกษตรกรรม ค้ากรรม สถาปัตยกรรมก็มีลักษณะที่ต่างกัน แต่ไอเดียของ คิดดีไอดอลเนี่ยทำให้พวกเราเปลี่ยนแปลง ท่านมีความสุขมาก ท่านว่าใช่แล้วนั่นคือทางเดินของลูกศิษย์เรา และวันนี้เดินมาถึงหลักกิโลที่สำคัญคือวันนี้ เราเป็นผู้แทน มานั่งตรงนี้ และผีเสื้อเล็กๆขยับปีกแล้ว แม้ว่าลมมันเบาอยู่ แต่ถ้าเราขยับพร้อมๆกัน มทรศรีวิชัยหรือมอที่มาเนี่ย ก็จะบินไปพร้อมๆกันและเป็นผีเสื้อที่สวยงาม ต่อไปมาอะไรก็จะขยับไปอีก นะครับเป็นนโยบายที่เราจะนำสู่ ในอนาคตของพวกเรา